ประวัติหลวง ปู่ทวด
Softly, little Pooh.
อริยสงฆ์ศักดิ์สิทธิ์ชื่อดัง
The harvest calls.
เกิดที่ไหนกันแน่
We must be quick.
เมื่อราวปีพศ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีสามีภรรยาชาวบ้านคู่หนึ่ง ชื่อนายหูและนางจัน อาศัยอยู่ในอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ทั้งสองให้กำเนิดบุตรชายและตั้งชื่อว่าปู่ วันหนึ่ง ในช่วงฤดูเกี่ยวข้าว ทั้งคู่ได้นำลูกน้อยไปผูกเปลไว้กับต้นเม่าใกล้ทุ่งนา ระหว่างนั้นเกิดเหตุอัศจรรย์ เมื่อมีงูจงอางตัวใหญ่เลื้อยมาพันรอบเปลที่มีเด็กชายปูนอนอยู่ นายหูและนางจันจึงตั้งจิตอธิษฐานขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องลูกไม่ให้ได้รับอันตราย ไม่นานงูจงอางก็ค่อยๆคคลายวงรัดและเลื้อยหนีไป ทิ้งไว้เพียงเมือกแก้ว ซึ่งภายหลังกลายเป็นลูกแก้วใส สุกสว่างบนตัวเด็ก เรื่องราวนี้ล่องรู้ไปถึงเศรษฐีผู้เป็นนายของครอบครัว เขาเกิดความโลภและนำลูกแก้วไปเก็บไว้เอง แต่หลังจากนั้นชีวิตกลับพบแต่ความติดขัด ทั้งกิจการและฐานะตกต่ำลง จึงตัดสินใจคืนลูกแก้วให้แก่เด็กชายปู พร้อมทั้งยกหนี้สิน และปลดปล่อยนายหูกับ นางจันให้พ้นจาก
He therefore decided to return the glass marble to the young East Asian boy named Pu, and also waived the debts and freed Mister Hu and
ความเป็นทาส เมื่อ เติบโตถึง วัยเจ็ดขวบ เด็กชาย ปูได้รับ การส่งไปเรียน หนังสือกับพระอาจารย์ที่วัด และต่อมาได้อุปสมบทเป็นสามเณรเพื่อศึกษาพระธรรม ท่านศึกษาธรรมะที่วัดดีหลวง และวัดศรีหยัง ซึ่งปัจจุบันยังคงเป็นวัดเก่าแก่ ตั้งอยู่ในอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา หลังจากนั้นท่านได้เดินทางต่อไป ศึกษานักธรรมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
After that, he continued his journey
ก่อนออกธุดงค์ไปยังหลาย
to study Buddhist theology in Nakhon Si Thammarat province before embarking on a
พื้นที่ในภาคใต้ เป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนทั่วไป
After that, he traveled on to study Buddhist Dharma in Nakhon
ด้วยความ เคร่งครัดในธรรม วินัย และ บารมีอันยิ่งใหญ่ จนภายหลังได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากสมเด็จพระเอกาทศรส ในช่วงที่หลวงปู่ทวดยังมีชีวิตอยู่ ท่านเคยโดยสารเรือสำเภาเพื่อเดินทางมุ่งหน้าไปยังกรุงศรีอยุธยา ระหว่างทางกลับเกิดพายุลมแรง และคลื่นมรสุมโถมเข้าใส่จนเรือต้องหยุดพักยังเกาะแห่งหนึ่ง ครั้นอยู่ไปได้ไม่นาน น้ำจืดในเรือเริ่มร่อยหรอจนไม่พอสำหรับดื่มกิน ลูกเรือหลายคนเริ่มวิตกและบ่นว่า ตั้งแต่เดินเรือมาไม่เคยเจอเหตุร้ายเช่นนี้ พวกเขาจึงพากันเชื่อว่า ความโชคร้ายครั้งนี้อาจเกิดขึ้นเพราะรับพระสงฆ์รูปนี้ขึ้นเรือ จึงคิดจะทิ้งท่านไว้ที่เกาะนั้น
แต่หลวงปู่ทวดมิได้โกรธเคือง ท่านกลับแสดงปาฏิหาริย์ให้ทุกคนประจักษ์ โดยเอาเท้า
By dipping his left foot into the sea.
ซ้ายจุ่มลง ในทะเลทันที
The salty water instantly.
น้ำที่ เค็มจัดกลับกลายเป็นน้ำจืดใส
Luang Pu Tuat was not angry,
สะอาดสามารถดื่ม ได้จริง
and he showed a miracle for everyone to see
ลูกเรือ จึงพากันตกตะลึงและเกิด
by immediately dipping his left foot into the sea.
ความเลื่อมใสศรัทธา เจ้าของเรือได้กราบขอขมา และนิมนต์ท่านกลับขึ้นเรือ ก่อนเดินทางต่อสู่กรุงศรีอยุธยาอย่างปลอดภัย จึงเรียกขานท่านว่า หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนับแต่นั้นมา